เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะก็ได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนรณรงค์และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่มอบความสุขทั่วไทยสัญจรปลอดภัยนะคะและปลอดภัยทุกคนค่ะ ที่ห้องประชุมสแกกรังศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีนายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยพันเอกสุรจิตสุขีเมฆรองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดอุทัยธานีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมประชุมเตรียมความพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนในการดำเนินงานป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพลดปัจจัยเสี่ยงทั้งคนและยานพาหนะถนนและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนโดยใช้คำขวัญมอบความสุขทั่วไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคนผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเปิดเผยว่าถึงแม้จังหวัดอุทัยธานีจะไม่ใช่เส้นทางหลักในการสัญจรแต่ก็มีผู้คนจำนวนมากใช้เป็นเส้นทางรองผ่านไปยังจังหวัดอื่นๆและมีประชาชนกลับภูมิลำเนาพาครอบครัวสังสรรค์รื่นเริงอีกทั้งจังหวัดอุทัยธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญซึ่งคาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังจังหวัดอุทัยธานีจำนวนมากเช่นกันจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมกันโดยการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการ สิบ มาตรการได้แก่ ไม่สวมหมวกนิรภัยมอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัยเมาสุราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่มีใบขับขี่ขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดฝ่าฝืนสัญญาณจราจรขับรถย้อนศรแซงในที่คับขันใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถและการเตรียมความพร้อมด้านเส้นทางจราจรการประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และการเตรียมรายงานข้อมูลมาตรการจำหน่ายแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ